มาแล้วครับ ผู้ช่วยช่าง เอ่อรับซ่อมทั่วราชอาณาจักร <laughs> ดีนะที่มาพอดีเลย
ตายรถเก๋ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
ตายรถเก๋ง
วางแล้วพี่ โอ้โห ดูอาการหน่อย ดูอาการหน่อย ต้องลากกลับหรือเปล่าเนี่ยฮะ สวัสดีครับ
ฮะ
มาจากไหน
มาจากทางนู้นจะไปทางนี้
ฮะ <laughs>
ไหนโอ้โหอะไรวะไหนวะ
นี่ไง สายเล็กๆเห็นไหม
โอ้หักเลย
เออ มันหักแล้วเขาทากาวไว้นั่นน่ะ
โอ้ตายแล้ว
เออ ทำไงทีนี้ อืม
มันไปทำอะไรมามันหัก
เมื่อเมื่อวานผมเอารถเข้าศูนย์ แล้วมันเขาว่าเขาถอดเปลี่ยนพวกสายพาน timing พวกอะไรนี่แหละ
เอ๊ะได้เวลาแล้วเหรอ
แสนโลเนาะ
โอ้โห
เอาไง น้ำหมดนี่ไหมนี่ น้ำหมดไหม
ต้องอุดก่อนแหละ
แล้วอุดยังไงทีนี้
เพราะว่าแต่ตัวนี้มันเป็นท่อเขาเรียกท่อหมุนเวียนไง
แต่มันขึ้นเตือนความร้อนแล้วนะ
ใช่ก็ต้องเติมน้ำ
เติมทางไหนอะ
อุดหัวนี้อุดหัวนี้สองหัว
อุดยังไงอะทีนี้
อุดแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนหรือเปล่าแค่นั้น
ไอ้ฟ็อกซี่อะอุดได้ไหม พอกไว้ได้ไหม อยู่ไหม
ไม่แน่ใจ
ฮะ มีไหม เอ้า ตายเลย พี่แกะนะมาดูหน่อยดิ
ฮะ
ไอ้ที่เขาอุดกาวไว้อะ
อยากแอบหน่อยไม่ได้เหรอ
ได้ แบบนี้เนาะ
ใช่
ต้องแก้ปัญหาเฉพาะทางก่อน
อ้าวทำไมมาตรงนี้ไปไหน
ก็จะไปนี่แหละ
จะกลับคืนนะหรือว่ามานี่มาจากไหนล่ะ
ก็มาจากนู่นแหละ บาราเนะที่
อ๋อนี่มาจากบ้านอะไรเนี่ย
อืม ไปได้
เอ้าเหรอ
อืม นี่ ไปตรงนี้นี่
ผมวิ่งว่าวันนั้นผมกลับจากช่างกล้องอะวิ่งกลับนู่น
โว้นี่มานี่ไปนี่ ไกลๆเองนี่
เหรอ
เอ้ย จากนี่ไปไม่กี่โลเอง
เหรอ
ประมาณห้าโลมั้ง โอ้ ไหนดูหน่อย
แตกมันบีบแบบเหมือนแตกเลยอ่ะบี้ขนาดนั้นน่ะโหดร้าย
โอ้โห โหดร้ายจังเลยครับ
เนี่ยจุดอ่อนของเนี้ยดีแม็กเหมือนกันดีแม็กเหมือนกันอย่างเงี้ย สู้ดีแม็กอ่ะ
ดูครับ ดู ดูทำให้ผม
ดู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 เขาทำ
โอ้โห ตายเลย
ทำไมเขาทำ
ทำไมเขาทำกับเราได้
อันเนี้ยไปกลึงปอกทองเหลืองอ่ะแล้วก็ไปกลึงเป็นทองเหลืองถ้าไม่เปลี่ยนมาน้ำ
<laughs> พี่ให้ผมเปลี่ยนหม้อน้ำเลยเหรอ
เอา ก็มันหักเนี่ยเนี่ย
โอ้หม้อน้ำกี่พันล่ะนี่
ก็ถ้าของแท้ก็มีสามพันแหละกว่าสี่พัน
โอ้
ของเทียมก็สองพันกว่าบาท อันนี้กลึงทองเหลืองไงแล้วก็เจาะเออไขเกียร์พ็อกซี่อัด
กลึงทองเหลืองใส่ใช่ไหม
เนี้ย ตัดตัวนี้ออก
ทำที่ไหนที่นี่
ทำที่ไหนแล้วมันต้องอุดไปก่อน นู่น
โอ้โหดู
ก็มันไม่มีที่ลงกลึง ต้องอุดวิ่งก่อน ไม่งั้นไปไหนไม่ได้หรอก
งี้ศูนย์รับผิดชอบไหม
เอ้า แล้วเรารู้ตั้งแต่เราเอามาไม่ใช่เหรอ
ก็เพิ่งรู้นี่แหละ แต่ว่าเมื่อวานเอารถเข้าศูนย์มา
หืม
ก็เลยเนี่ยเห็น ก็ขับได้วันเดียวเนี่ยเป็นแบบนี้เลยยังไม่ถึงวันซ้ำ
เอ้า แล้วตอนเราเข้าศูนย์ออกมาเราไม่เห็นตัวนี้เหรอ
ผมไม่รู้ใครจะไปได้รู้เนอะ
เอา
ก็เราขับมาเลยเดี๋ยวว่า ขับออกมาจากศูนย์เลยตัว เราไม่ได้เปิดดูอะไรที่ไหน
อืม อืม แล้วเวลา
แต่ว่ามีการรื้อแหละ มีการรื้อเปลี่ยนสายพาน timing
รุ่นนี้มันมี
มีประวัติอยู่เมื่อวานเข้าอู่
มันมีสายพาน timing ที่ไหนมันมีแต่สายพานหน้าเครื่อง
เออสายพานอะไรก็ไม่รู้แหละเขาว่าสายพาน timing
บ้ามีสายพาน timing มีแต่โซ่
ฮะ
มีมันมีแต่โซ่โซ่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรอก ไอ้นี่อุดตัวนี้ด้วย
ก็มีประวัติการเข้าศูนย์เด้เมื่อวานนะ
ก็นี่มีแต่สายพานหน้าเครื่องนี้
เออ แล้วมีการถอดใช่ไหม ต้องถอด
มันก็ต้องถอดนี่แหละแต่บางทีเอามือไปพาดเงี้ยหัก
เออ นี่ หัก
มันเล็ก
ดู อืม
มันไม่มีอะไรที่แบบ
เอาไงไป พลาสติกเองนี่ เดี๋ยวต้อง แจ้งศูนย์ พี่น้ำมันหมดไหมพี่ หมดไหมน้ำหมดไหม
ไม่น่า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  ไม่น่าจะเยอะมั้ง
น่าจะอยู่ประมาณก็ ครึ่งหนึ่งมั้ง หาอะไร โอ้โหดู ไปพี่ยกไปศูนย์เลยไป
ยกไม้วิ่งไม่ได้
เอ้าก็ยกไปให้เขาเนาะ ให้เขาจัดการให้ใหม่ มีอะไรไหม
ไม่มี ต้องหาอะไรมาอุด ต้องอุดไปแล้ววิ่ง เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่
เสียเวลาอีก
จริงมันกลึงมันกลึงทองเหลืองได้อย่างเงี้ย มันต้องใช้ปลอกทองเหลืองอะกลึงแล้วก็อุดแทนตัวนั้นเดี๋ยวไปหาน็อตก่อน ข้างนู้นมีไหม
ไปโรงกลึงเนี่ยนะ
มีช่างนี้มีมีช่างกล้องไง ไอ้ช่างต้อมอ่ะ
ช่างต้องมีโรงมีกลึงไหม
ไม่มีล็อกเผื่อเขามีหัวตรงหัวไอ้พวกที่มันเป็นรูเป็นอะไรอ่ะ เจาะอุด อันนี้เราอุดอันนี้ไปก่อนดิ อุดอันเนี้ยแล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำวิ่งก่อนไม่งั้นมันไปไหนไม่ได้หรอก
อุดตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันเป็นแค่น้ำวนไม่ใช่เหรอ ท่อน้ำวนไม่ใช่เหรอพี่
มันมันวนมันระบายถึงกันหมดเลย
แอร์ก็ไม่เย็นเลยนะพี่
เอาไม่เย็นดิน้ำแห้งอ่ะ
เออ
แดงออกมาน้ำออกเยอะเลย
น่าจะเยอะเลย
อืม
ทำไมถึงทำกับเราได้ <laughs> เอฟ ซี ผมด้วยนะ
อืม
เออ ช่างในนั้นอ่ะ
นั่นเหรอ
อืม
ดูว่าได้ดูคลิปแล้วก็ฮาแน่
เอาอุดก่อนแหละ อุดแล้วก็เติมน้ำ แล้วก็น่าจะเอาไปศูนย์แหละพี่
อืม มีทากาวหน่อย กันมัน วิ่งออก
ศูนย์น่าจะต้องรับผิดชอบแหละครับเนี่ยเพราะว่าผมก็เอาเข้าศูนย์มาเมื่อวาน
จะหลุดไหมเนี่ยเฮ้ย
อยู่
กาวแห้งไม่อยู่ถ้ามันยังไม่แห้งมันดันหลุดละ เติมมาน้ำนะ
ก็ใส่หล่อเย็นได้ไหม
เอาชิ้นเมื่อกี้เก็บไปแล้วใช่ไหม
นี่
อืม
ต้องเอาไปให้ศูนย์ดู
อืม นี่มันพุ่งไปนู่นเลย
อืมพุ่งเต็มนี่เลย
พุ่งเข้าเครื่อง อืม นี่นี่นี่นานแล้วใช่ไหมเนี่ย
หึ
นานหรือยัง
ตอนตอนฝนตกอ่ะผมบอกมาจากออกบ่อ
นี่ฝนมันตกพอดีละมั้ง
นี่
น้ำนี่ก็จะเอาไปล้างก้นนั่นน่ะ ชีวิตชาวชาวป่า
ไม่เป็นไร
น้ำเสียตินก็แถมมายึดหมดแล้ว
โอ้ เอาน้ำดีๆเนี่ยไปล้างก้นนะ
พูด เรื่อยเปื่อย ต้องค่อยๆเติม นี่มันนัดกันรถเสียเลยป่ะ รถเสียท็อปก็เสีย รถ ดินด่วนก็เสีย โอ้นี่มีแต่รถคนดังทั้งนั้นเลยเว้ย
แย่มาก
ผมไม่อยากดังนะผมไม่อยากรถเสีย
ต้องสตาร์ทไหม โอ้ดู ฝั่ง ที่ทำงานก็ฝนถล่มกระจายหมด ตรงเต็นท์นี่
เครื่องมันยังนั่นๆอยู่
หลุดหมด ไว้ตรงนั้นแหละ
รีบเติมไม่ได้ปล่อยพัก ในรถมีน้ำเนี่ย
นี่ไงเขาขายน้ำด้วยนี่ นี่ไง
โอ้ไม่น่าเอามาใช้ซื้อเข้าไปสักถัง
<laughs> น่าจะพอมั้งสองขวด
มันพ่นจนหมดแหละท่านตรงนั้นอ่ะ รถเทอร์โบซะด้วย
เซ็งเลย
ความผิด แค่เล็กๆน้อยๆนี่แหละเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้ว
อืม
ไม่น่าถ้ามันถ้ามันหักมันหักต้องต้องบอก
อันนี้ไม่บอกเนาะ
อันตราย
อืม
เครื่องพังนี่
ใช่ไม่บอกเราเลย
หักแค่นี้มันยังไม่เท่าไหร่หรอกมันยังพอแก้ไขได้ ถ้าเงี้ยวิ่งมาเงี้ยตาย ห้าสิบห้าสิบ
ดีนะดูไอ้
เกมมันเตือน
เกจความร้อนมันเตือนตืดตืด ไฟกระพริบเลยว้าว แบบนี้น้ำขาดแน่นอน ตอนนี้ลองสตาร์ทเครื่องแล้ว
ก่อนเผื่อมันดันหลุดด้วย
หึ
ล็อกเกี่ยวไว้ก่อนเผื่อมันดันหลุด ถ้าน็อตมันหลวม
รัดไว้
อืมเผื่อมันดันหลุด
เอ๊ะช่างตอมมีโรงกลึงไอ้มีเครื่องกลึงไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
อาจจะมีแบบ หัวทองเหลืองที่มันเป็นตรงเป็นเกลียวอาจจะมีของแปลงก็ลองเข้าไปดูก่อนดิ
เนาะ
อืมถ้าไม่มีก็ค่อยนี่
อาจจะต้องไม่ต้องไปศูนย์เนาะ แก้ไขแค่นี้ไปก่อนครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ